โอ้ไปใส่ เข้าใส่เข้าปาก <laughs> เบิ่งพี่น้องผมยิงเข้าปากครับ <laughs> ผมมาแล้วมันเนี่ยเบิ่งหน้าผมพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ <laughs> เด้ โอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับพี่บาทที่นี่ ตัวใกล้หนึ่ง ประเด็นใหญ่ครับประเด็นใหญ่โอ้เดี๋ยวแนวยางกันครับพี่ โอ้ตัวนี้เลยครับ เที่ยวไหนเนาะบาทนี้เนาะ ระหว่างทางไปบางนา ดูสภาพทางเข้าหมายผมครับอันนี้คือ ผมมั่วมานะ <laughs> เห็นทางเข้าผมก็เลยเข้าตามมาครับ อันนี้คือนานะทางที่นานะหลายๆท่านเข้ามายิงปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สภาพนะครับสภาพใหม่นะครับโอ้ วันนี้น้ำขุ่นเลยครับแบบไม่ได้ขุ่นธรรมดาตรงนี้ขุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาเลาะดูหมาย อื่นดีกว่าครับไม่งั้นแห้วแน่วันนี้นะครับผม แต่ก็ไม่แห้วนะ <laughs> ถือว่าหมานไปแล้วครับปลานิลตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่งกุ้งตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลานิล2ตัวดินะครับผม โอเคเปลี่ยนหมายดีกว่าครับ นายยอดกับนาวิทย์ไปแล้วนะครับว่ามัน ก็คือไม่คือเลยนะครับน้ำแดงเลยนะครับโอเคครับผมจะได้ไม่เสียเวลาตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆแล้วพี่น้องเด้อไป เข้าหน้าไหม ดูหน่อย เข้าหน้าหรือเปล่า เล็งไปที่หน้าเอ้าเข้า พี่น้องเห็นมันจิบหันหน้ามาเรานะครับ <laughs> เอ้า นี่ คิดว่าจะรอดเหรอหันหน้ามา บอกเลยไม่รอด เกือบเปิดกล้องไม่ทัน เอา ไปพันอย่างเดียว พันผักบุ้ง อันนี้โอ้ โอ้ใส่หัวตัวนั้น โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ โอ้บักใหญ่เลย โอ้โห นี่เป็นไดหันหน้ามากระโดนครับ <laughs> โอเคเปลี่ยนหมายดีกว่าครับโอ้ตรงนี้บ่พอป่าเลย เดี๋ยวป่าขึ้นมาให้เบิ่งก่อน โอ้มันนี่บ่ขอท่าเลยพี่น้องโอ้ หมายบ่ขอท่าแล้วน้ำขุ่นแห้งๆครับ น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นนี่เป็น2 เมตรเลยล่ะผมว่าขึ้นเป็นเมตร2 เมตรเลยล่ะ เอาไข่ โอ้โห โอ้โหตัวไงเลยครับ โอ้เขาแก้ม โอ้ย ผอมอีกแล้ว เอามายังมือนี่ปลาก็เป็นผอมๆครับนั่น ปลาผอมนะครับ หัวตัวก็รีบอีกแล้ว ว่ามันปลาหัวกระยาลูกมาบ่ ลูกกับบ่มีนะผมก็ว่าบ่มีลูกนะผมยิงไป โอเคครับ บ่อ้วนนะปลาผอม จัดไปครับ ตอนพี่น้องอยู่ใกล้ๆเลยครับนี่มองหน้าเราอยู่เนี่ย มองหน้า มองหน้าครับ ตัวสวยเลย โอ้ต้นไม้ขึ้นลำบาก ดูพี่น้องนี่ ใสสวยครับ เข้าหัวครับผม แก้ว ไม้แบบนี้ปลาช่อนเยอะ เดี๋ยวยิงปลาช่อนดีกว่าครับปลาแรดดูแล้วไม่ได้เรื่องนะผม จัดไปครับ โดนพี่น้องโดนใสๆอย่างนี้เรียบร้อย ใสอย่างนี้เรียบร้อย น้ำไม่ใสอย่างนี้ผมชอบครับ เช็คแล้วปลาป่าจริง จริงอย่างเดียว ดูแล้วไม่มีลูกเต้าจัดไป เรียบร้อยครับ พี่น้อง นินหลุมปลานินหลุมครับโอ้ มาอยู่ข้างล่างเลย ผมก็มองอยู่นู้นพี่น้องนี่ ตัวบักใจ โอ้ผมมองอยู่นู้นนะครับ จะมาอยู่ข้างล่างนี่อยู่ใต้ตีนคนนี่ โอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับนู่น โอ้หมาแล้วพี่น้อง โอ้โหมาหมานอยู่ที่บ้านตัวเองครับ กลับมาแล้วนะครับ นี่ โอ้ พอดีเลยครับ สุดยอดนะครับผมปลานิลตัวที่สาม โอ้ผมว่าอะไรที่แรกผมเห็นอยู่นู่นเนาะ ถ้ามาอยู่นี่นะครับ หลุมอยู่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แก้วครับผม โอ้ ยอด แดงแป๊ด เดี๋ยวยิงตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ นั่นหัวแดงๆ เข้าคู่เข้าคู่ ฝูงใหญ่มากเลยครับ ยิงตัวใหญ่มันด้วยโยนตัวใหญ่ก็ เอาขาด โอ้ขาดตัวหนึ่ง โอ้พี่น้องเอ้ยขาดตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่ขาดได้ตัวน้อย โอ้เปียกไม่ต้องพี่น้อง โอ้ไหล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 นี่นี่ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่เงาครับ คอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ครับเดี๋ยวได้อีกบ้านี้ ว้าย ว้าย กำลังโผล่ปลานิ่นอยู่กับผุนปลานิ่นกับฟูงปลานิ่นอยู่แต่มันบ่เผินขึ้นมา ปลาควายใหญ่ตัวนี้มันจะใส่ สันแล้วจิมานครับนี่แล้วสันแล้วจิมานครับ ป้าดูพี่น้อง อู้บักไงแล้วเป็นโล โอ้กำลังเป่าปลานิ่นอยู่มันอยู่เรื่องอยู่ครับผ่าถามขึ้นมาไอ้เพื่อนนี่เพื่อนใส่บ่ครับนี่โอ้ยอ้วนตับ โอ้สุดยอดหมานหมานโอ้ยหมานฝุ่นปลานิ่นครับหลายแย่งมือนี่มาแต่ใส่บุพี่ร่วมกันอยู่เป็นฝูงครับมาแล้วมาแล้ว ตัวบักใหญ่เลยครับ นี่โตบักใหญ่ครับบัดนี้ โตบักใหญ่ครับ โตบักใหญ่ยิ่งใส่โตบักใหญ่เลยครับ ยิ่งใส่บักแก้มแดงตัวใหญ่เลย เอ้า โอ้หลุดไปตัวนึงครับมันถือสองตัวตัวนั้น หลุดไปตัวนึงครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่นะครับนะโอ้อย่าว่านี่หน่อยเลยนะ มันขาดอยู่ติ เอาขาด โอ้ลูกดอกขาด โอ้พี่น้องไอ้ตัวบักใหญ่เลยขาด ผมไม่รู้เสื้อขาดจังได โอ้ยเสื้อขาดพี่น้องเอ้ยเสียดายตัวบักใหญ่เลย ลูกดอกก็เสียไป ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่ครับ แอบขึ้นอยู่นี่แล้วทีนี้ มานี่มานี่ โอ้ ใสสวย อย่าไปพันอย่าไปพัน มา อย่าไปพันอย่าไปพันนะ โอ้โห ตัวเบลเริ่ม ตัวไหนไม่รู้ อุ้ยโดนหางนิดเดียว โอ้ยเงือดไหล เรียบร้อยครับ โอ้ทันตัวนั้นบ่ขาดก็สีแจ๋วเลยปลามีตัวนี้ครับมือนี่ โอ้โหสุดยอด ปลามีตัวใหญ่ ไปแล้วครับไปแล้ว ยังหันหน้าให้ครับตัวนี้ <laughs> หันหน้าให้ก็ไม่รอดครับ หันหน้าให้ก็ไม่รอดครับตัวใหญ่อยู่ นี่โอ้ มันบ่แม่นธรรมดาแล้วใหญ่เลย ใหญ่อีหลี โอ้ยใหญ่เลยครับ โอ้แต้มสุดท้ายแล้วกันแล้วครับผม อ๋อตัวใหญ่เลย โอ้หันหน้าเนี่ยมึงเข้าอยู่ดิ โอ้ไปใส่ เข้าใส่เข้าปาก <laughs> เบิ่งพี่น้องผมยิงเข้าปากครับ ผมมาแล้วมันเนี่ยเบิ่งด่าผมพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ <laughs> เด้แพ้นี่ผมก็ยิงคือกันละยิงเข้าปากเลยพี่น้องกัน นะครับ ยิงเข้าปากเลยเห็นบ่พี่น้อง โอ้สุดยอดครับเอาเป็นว่าแต้มสุดท้ายแล้วกันโอ้ป่าอยู่หมดดิพิตไส้ดีเลยครับพิตบักใหญ่ๆเลย โอ้เป็นโล่เลยครับ หลายครับ เอาเป็นว่าโอ้ยกลับมาพอตอนที่มืดเลยได้พี่น้องได้ครับหาโมงแล้ว นะครับกลับดีกว่านะครับผม ไปเป็นว่ากลับแต้มนี้แต้มสุดท้ายนะครับผมโอ้ไอ้รุดสองตัวยิ่งถือไอ้สองตัวน่ะรุดอ่ะ มีตัวทั้งสี่เลยครับโอ้เสียดาย มันเพราะมันรุดนะครับขาดเนาะเชือกขาดนะครับผม โอ้เสียดายมันมาพี่น้องไปเมื่อมาดีกว่า ยางรถไอ้ยางรถกับไอ้นี่ได้ครับนี่ยางรถกับไอ้หัวต้องไปป้าเดี๋ยวร้านเพิ่นปิดก่อนครับผมไป ปืนยังมาใหม่อยู่ ดูผลงานนะครับพี่น้องนะครับผม ปลาช่อน5ตัวโอ้ได้อยู่เรื่องหมาอยู่เรื่องพี่น้องเด้อตัวงามๆ3ตัวนะครับตัวใจจอยซอกตัวแล้วปลานิลนะครับปลานิล5ตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ตัว งามๆเลยพี่น้องเด้อนะครับผมโอ้ถ้ามือนี้กับมันๆอยู่เด้อผิดพลาดอยู่ครับสำหรับไฟขวางนะครับน้ำขุ่นแห้งนะครับผมแล้วก็ตรง บางค่าน้ำขุ่นแห้งแต่ว่าไฟขวางน้ำใสอยู่ครับแต่ว่าน้ำไหลนะครับผมที่นี่ผมก็เลยหนีมาก่อนนะครับผมบ่รู้ว่า ทางนาวิทย์กับนายยอดมันบ่มันนะครับ